พี่น้องมาแล้วอะไรสดมาอยู่แล้ว ปาดยังไงนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปเดินให้เขาเป็นไงบ้างผ่านคนผ่านมหาชนเมื่อกี้นี้นะ
บอกว่าบอสผ่านมาทางนี้ไหมครับบอสมาทางนี้ไหม
<laughs> เออ กูบาวฟินครับพี่น้อง
เอาลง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 
ไม่เป็นไรได้อันนี้ติ๊กเฟซบุ๊กได้อยู่
ได้เพราะว่าเรา
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กปาดกูบาวฟินครับแม่ ปาด
สวัสดีครับ
ปาดเสื้อขาวแม่ ปาดกูบาวฟินครับแม่ ปาด
สวัสดีครับสวัสดีครับมาหาบอสนะทุกคน
บอกลูกค้าไปร้านนะ <laughs> ไปฟินครับฟินครับ โอ้โห สวัสดีนะครับแม่กล่องผลงามเลย เออไม่ต้องแต่งหน้าเลยดูน้องบอลโตเกียวน้องบอลไม่ได้มาไม่เห็นน้องบอล ป้ามันเขาโซ่ไล่เนาะ ใส่กล่องว่าอยู่คือว่าหูจักกันบ่ โอ้เนาะ ตอนอยู่อันสตาร์วิวบ่ กูเมื่อย ผู้บ่าวฟินขับมาขึ้นรถน้ำหมดครับต้องไปเติมน้ำอยู่ไหนดีนี่ น้ำฟินขับมาเสิร์ฟวะเหรอ โอ้ มันนี่ผู้บ่าวฟินขับมาขึ้นรถพี่น้องเมื่อลูกค้าไปร้านนี่นี่ ผู้บ่าวฟินขับเมื่อลูกค้าไปร้าน นี่ยังเนี่ย มีธุรกิจกับปองไปขายตี เบอร์ไหนนี่เบอร์ไหนนี่
เอฟ หกหกครับโฟกัสครับผม
เอฟหกเอฟหกอันนี้เบอร์ไหนนี่
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า
เก้าครับ
เบอร์ไหนนี่เบอร์ไหนนี่
สามสองครับสามสองครับ
เบอร์ไหนนี่
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ สามเก้าครับสามเก้า สองเก้าครับ เก้าครับเก้าครับ หนึ่งหกครับหนึ่งหกเอฟ
หนึ่งหก
ห้าสี่ครับผม
ห้าสี่โอ้ยพี่น้องเต็มหมกโกกวะเนี่ย เต็มหมกโกก เต็มหมกโกก เอาขึ้นมาขึ้นนั่นไปไปเถอะทัวเอาไฟแดง พิธีการพิธีการเริ่มกี่โมงเนี่ย
ทุ่มหนึ่งครับ
เอาให้เอาให้เขาถึงร้านให้ทันนะมาม่าโดนด่านะคะ
นี่นี่นี่
อ๋อ
เลขท้าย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  เลขสองตัว
ขอบคุณนะแน็กวรุษโตเกียวมิวสิก
ผมลบไผ่ผมนึกว่าต้องมีผู้ใด เรียกเขาว่าเตรียมหนาวเหรอในช่วงนี้
ให้อย่างเบนเอ้ย คือยังสั่น
ได้แล้ว ได้แล้ว
ถุงผ่านมันมันได้มาทางไงอันนี้คือว่ามาถ่ายบ่เป็นอย่างเลยนะบ่ถอดเลย
หน้าหน้าสดเราเป็นยังสี่
เอาคืออาสัน
โดนแกงแล้วโดน
เอาอันนี้ก็อยู่ในฟีขับเราเสื้อก้าวเดียวขาวนี่
F แปดครับบอสอันนี้ F อะไร F อะไร F F สี่สี่ F สี่สี่ครับ F ศูนย์ศูนย์สี่อย่างเดียว
โอ้ยหนาว F หนึ่งเก้าหนึ่ง คืนนี้นะครับร้านเปิดปกตินะครับเจอกันหนึ่งทุ่มที่ฟินคลับเดอร์มีไลฟ์สด finale ใครใครเป็นคนเต้นเนี่ยนักเต้นมาไหมเนี่ยวันนี้ หรออ๋อเพื่อนเลยมาได้หรอ อ๋อ
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
หนาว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 ไปหน่อย โอ้ยมาแอบถ่ายพลังผู้นี้ดีดี เอ้ย
โอ้วันนี้ก็คือดีมากนะคะ
<laughs>
สวัสดีครับ
เอาบอก เอฟ ซี เราคืนที่ไปไม่นี่ฟินคลับนี่สงกรานต์
วันสงกรานต์วันนี้เดือดแน่นอนเจอกันนะ
อยากเปลี่ยนที่อื่นไหมครับ หมายถึงหัวหัว
อ๋อ โอ้ยหนาวได้ป่ะนี่ อันนี้ F อะไรนี่ เออ สุนีปลาแป้งเองกันเองละป่ะนี่
มันเป็นเยลลี่แต่ว่าไม่ค่อย
F อะไรนี่ F อะไรนี่หันมาดูนี่ มันซื้ออย่างซื้ออะไรอ่ะ F อย่างนี่
F ห้าเจ็ดครับบอส
เออ
ข้างในข้างในเกงห้าหกครับ เบอร์ห้าเจ็ด
โอ้
บอสบอส เอฟ ซี ถามว่าไม่มีเพลงเหรอ
เพลงมีอยู่ไหมเนี่ยอยู่ข้างหน้า เพลงอยู่ข้างหน้า เออ
ได้
หนาดูด้านหนาดูว่าตลกให้กัน
ไหน น้ำมนต์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบนเบนปักมือขายตัวแล้วเบนเร็ว บอกเบนปักมือขายตัวด้วย
พี่เบน
หนาวเทสู
ไอ้โพสวยกันรูป
ฟาดเกือบแม่ เอซูแซ่เลยเนาะ ฟาดขาคือเขียวเทลูก คือมันคือถึงหัน
ต้องเดี๋ยวจะไปหาเคล็ดลับกับพี่โอ
โคเวอร์มาโค
เขาลงผิว
โคเวอร์มาร์ค
บอมีกินไปแล้ว กินเอาน้ำมันไปแล้วมันกินอยู่
เดี๋ยวส้มดินสอพองบอก
เดี๋ยวผสมแป้งและดินสอพอง
เอาอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปโชว์เขาหรออันนี้ finale ไหม finale เขา finale ทุกคนไหม อ๋อ ถ้าจะเต้นดีบอ spoil เต้นดีบอ
ต้องมาดูเอง
อืม อืม อันนี้ล่ะ ทำไมทำไมไม่ได้ไปเต้นกับเขาอ่ะ
เต้นเต้นไหนครับโอ้ยเขาไม่เลือกผมไงผมไม่ดีพอ
เหรอ ปกติเต้นดีไม่ใช่เหรอ
เอาบอสตรงไปโตเกียวเขามาสู้
ใช่เดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับเส้นนู้น เอาเลย F ไหน F อะไรนี่
F สามเก้าครับ
F สามเก้าคืนนี้เจอที่ไหน
เด็ดมากเลยครับวันนี้ ที่ไหนที่ไหนพี่ครับ
ไหนดูเอ เออปาดเสียงแหม กูจะเริ่มกูจะรั่วกูจะรั่ว กูจะรั่ว แล้วดูบ้านคนนี้สิ บักหยองบ่น่ะมันบักหยองบ่ หยองบ่น่ะ
แม่ครับบอส
เอาพ่อพ่อ พ่อเอพ่อเอพ่อเอ
เปียดเปียดไง
แม่นบ่พ่อเอบ่ พ่อเอ
เข้ามาหน้าเป็นสปอน
อ๋อ อะไรวะ ขาดแว่นดิ
ใส่แว่นก็ได้
ขาดก็ได้
ใส่ก็ได้
ต้องไปนี่สามทุ่มจะไม่ถึงร้านเหรอ
ไม่เขาจะเขาจะเยอะกับร้านนู้นร้านเราอยู่นี่ไง เส้นทางร้านเขาไม่ค่อยมีคนผ่านประสู <laughs> คือไม่ อีโก้ล่ะ
อีโก้อยู่บ้านค่ะ
ไม่ได้มาร้านเหรอเนี่ย
เขามาแล้วค่ะอยู่ร้าน หนูอยากมาเฉิดฉายหนูก็เลยเดินออกมาแจกความสดใสค่ะ
อะไรนะ
ใส่ว่าขอบตา
<laughs>
โอ้ยพ่อไปทาน
ได้เห็นหนัก
บอสบอสมันอยากถ่ายรูป
ไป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 พ่อขึ้นขับไปครับ อย่าจับพวกมันเมียจับมันเมียนี่จับข้างล่างเนี่ย
ฟินมากอ่ะ โอ้โห กล้องอย่างเปียก
แม่นางถอดแม่นางถอด มาติดตาม
โอ้ยแม่อะไรสด เออนั่นนั่น ไม่ได้ฟังไหม มันทำไม่ได้อะมัน พี่นัท พี่นัทของบอสถ่ายฟินขับไลฟ์สด
ไปเยอะปะ ไปเยอะในไปรษณีย์ปะ
เพราะว่าครับ
ไปรษณีย์ปิดหรือยังอ่ะ มันกี่โมงแล้วอ่ะ
ผมขายตัวก่อน ฮะผมขายตัวก่อน
นี่ดิ
คืออะไรมา
มันมันอันนี้มันบ่นี่
คืนแล้วคืนแล้ว
พี่แม่ไปก่อนนะ
โอเคจ้าแม่
บ๊ายบาย
สวัสดีนะคะ อ่ารวยไม่เล็กแสง
เรียกหนูเหรอ
ไม่แม่แม่เขาอยู่นู่นเลยว่ะ ไว้แล้ว
แม่ไปไหนวะ แม่ไปเราเร็วเร็ว
แม่ครับแม่
มาซื้อน้ำบ่ ทำไม่น้ำซื้อน้ำบ่เนี่ย เพราะน้ำน้ำเล่นไหม ตำรวจตำรวจตำรวจ
จับหนูหน่อยค่ะ จับหนูหน่อยค่ะมาจับหนูก่อน บ้านพี่ไม่รวยแม่พี่ไม่อยากได้น้ำแข็ง
สาวเธอ สาวเธอ
โอ๊ย ยูทูบพรีเมียม ยูทูบพรีเมียม
ขอบคุณครับ ตำรวจโจกำลังดูไลฟ์พะนะ <laughs> สามสี่ ครับ ก็ก็พี่น้องมา พี่น้องมากล้องขึ้นสันพะนะ
แห้งอยู่ น่าจะได้อยู่มั้ง ตอนมาน่ะเขาเปิดทดลองอยู่ดูอยู่ พี่น้อง กล้องชัดเนอะ เฮ้ย เอฟ ซี ถามว่าทำไมกล้องสั่น
ไม่ขอจับมือนี่ ว้าวผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ พี่ พี่ค่ะพี่ผู้ใหญ่บ้านทางนี้ได้ไหม ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน นั่นเนี่ย ไปวันเดียวมาเด้อ รถเหยียบเด้อรถเหยียบเด้อ รถจับอีกแล้ว รถขายบ่รถเหยียบหมูรถเหยียบหมูรถเหยียบหมูเหยียบ มีน้ำขายบ่ผู้ใหญ่บ้านพี่เลี้ยถาม ไม่มีจ้า อ่ะพี่ต้องพูดรอๆเนาะ
เขาขายได้ไหมครับ
บอกมาพี่ไม่ได้ขายน้ำแข็งก่อนนะ
เก็บดิ
นานาจะมีขายนะ
แล้วแล้วฝากหน่อยโทษโทษสามเฮีย ฝากก่อนโทษสามรถ
มองหน้าหรือมองอะไรอ่ะพี่ลืมโทรศัพท์พี่ เอาละครับกล้องหลังซะด้วยเอาเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปกล้องหน้าไม่ได้ให้กล้องหลัง
โอ้โหไลฟ์สดฟินครับ สวัสดีครับ ที่นี่ที่ไหนเป็นครับที่นี่ที่ไหนเป็นครับที่นี่ที่ไหนเป็นครับ กลับไป
แล้วไปไหน
เดี๋ยวรถมาใส่เจ้า
เอาไล่สดสิ้นขับอยู่
มาใส่อะไรให้
มามาเอา ชิ้นจัง ชิ้นจังไปเอาก้อนไปเอาก้อนแล้วเริ่มไล่สดอยู่มาตึง สามพัน
สวัสดีครับเจอกันที่ฟินคลับนะครับมีปาร์ตี้โฟมและมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับมาเลยครับ
ที่ที่ เอาเลย ยับไปยับไป บอกไปนั่งนี่มาอยู่กลาง
โอเคแค่นี้นะมันติดเปียก
น่ารักมาก แซ่บมากครับ เป็นแซ่บ
ฮะ
มาแซ่บเลย ยูริแม่งหัวของไอ้นะ มันก็มันมันแข็ง ตีออกจากหัวไอ้นะ ออกวะ ไม่เลย หนาว
ไปหนาวตัวนี้ เอาเนี่ยมากินนะยุริ น้ำสปอนเซอร์มากินเนี่ย
มันระบาดเออมีน้ำแข็งอยู่นี่นี่นี่น้ำแข็งผู้เนี่ย
ฟ้าเล็กแกล้งให้เจอเจอดู
คนดูสองพันเก้าครับสองพันเก้า ถ้ามาบ่มีมองเลยน้ำ โอเคครับผมขออนุญาตลงไลน์นะครับ